ธีมยังคงเป็น AI อยู่ และก็เชื่อว่าปีหน้าเราก็ยังได้คุยกันต่อไป ในแง่นี้เนี่ยผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการ deployment ละ
อืม
ฮะเพราะว่า use case เริ่มชัด ปี 2024 เนี่ยผมมองว่าเป็นการเรามีเครื่องมือที่ดีพอสมควรอย่าง GPT เนี่ยก็คือค่าโทเค็นในภาษาไทยเริ่มใกล้เคียงภาษาอังกฤษมากขึ้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Tech Forward กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตอนนี้เราที่เราอัดกันอยู่นี้เราก็ถือว่าเป็นตอนสุดท้ายของปี 2024 แล้วนะครับผม ในตอนสุดท้ายนี้เราก็อยากมาคุยกันว่าปีที่ผ่านมาเราเจออะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็มีเรื่องอะไรที่เราน่าจะได้คุยกันในปีต่อไปบ้าง ปีนี้ผมว่าแปลกมากก็คือ ปีนี้คลิปที่เราคนยอดชมนะที่สุด
อันดับที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
คือ
คือเรื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์
อ่าโอ้ซึ่งมันอาจจะมองว่าเป็นเรื่อง basic
ของมากๆมันเรื่องที่ดีไป
อ่า
แล้วไม่ดราม่าด้วย เพราะคลิปก่อนหน้านี้คลิปปีที่แล้วที่เราอันดับหนึ่งเป็นคลิปดราม่า TypeScript JavaScript ซึ่งอันนั้นเวลามันมีประเด็นพวกนี้มันจะ ยอดดูจะดีอยู่แล้ว ครับ
เป็นเรื่องดราม่า
แสดงว่าทุกคนแบบว่าสนใจเรื่องพื้นฐานกัน
ในเรื่องพื้นฐานก็เป็นเรื่องประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุกวันนี้เว็บมันกลายเป็นว่า เราตอนเขียนโปรแกรมวันแรกเนี่ยไม่ทันดู แต่พอจะเอาขึ้นไปจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นก้อนหนึ่งที่ต้องดู ครับ อย่างนั้นเราก็อาจจะต้องมาคุยเรื่องพื้นฐานว่า element ต่างๆที่เราใช้งานกันเนี่ยเป็นในเรื่องอะไรบ้างในปีต่อไปใช่ป่ะ
อ่าครับตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ผมจำได้ในคลิปนั้นก็จะมีพูดถึงเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เรียกว่าทำงานได้เร็ว ทำงานได้เร็วชื่ออะไรนะชื่อ
Nginx Lighttpd
อ่าใช่ใช่ใช่ Light
ครับ
Speed
ใช่ครับ
Lightspeed ครับจริงๆจริงๆก็เร็วอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น Lightspeed ด้วย
ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับ แล้วผมเชื่อว่าในปีหน้าเนี่ย ในช่วงหลังๆเนี่ยแปลกดีก็คือ ในปีที่ผ่านมาหลังจากที่เราอัดคลิปนั้นไปเนี่ย เริ่มมีการเสนอเว็บเซิร์ฟเวอร์รุ่นใหม่ๆแล้วก็มีแนวโน้มที่จะ
อ่า
เข้าชิง เริ่มอาจจะเริ่มติดอันดับ1 ใน 10ได้ในอนาคตนะครับ ในต่อไปนะครับในตอนนั้นเราคุยเรื่อง Cloudflare Pingora กันละทีหนึ่งนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูนะครับ เราคุยกันไปนิดหนึ่งผมว่าโปรเจกต์นั้นก็เริ่มใกล้เคียงขึ้น และเริ่มใกล้ความจริงขึ้นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมี Ruby on Rails นะใกล้เคียงนะครับนี่
อ่า ผมไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่
<laughs>
ใช่ อ่า
ผมเล่าให้ฟังได้ว่าผมเคยสอบตกอยู่ทีหนึ่งเป็นแค่สอบตกอันเดียวนะครับ แต่ว่าตกเพราะว่าเป็นภาษา Perl เขียนแล้วติด แล้วมันแก้ไม่ทัน คือภาษามันยุ่งเหยิงมาก แล้ว Ruby มันคล้าย Perl มาก
ใช่ครับ ไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่
ใช่ คือเวลา อันนี้ไม่ใช่ความผิดเขานะ แต่ว่าเวลามันเป็นภาพจำผมว่าพอเห็น syntax ปุ๊บผมจะแบบอีกแล้วเหรอ
เรียกว่าไม่ใช่ภาษาไม่ดีแค่แบบอาจจะไม่ภาษาไม่ถูกจริตเรา
ทุจริตเรา
เขาจะมีลายมือบางอย่างที่ไม่ถูกจริตเราแต่ว่าใน Rails 8ซึ่งเป็น framework ที่เขายังนิยมอยู่ยังใช้เยอะอยู่เนี่ยนะครับ เขาพูดถึงการ deployment ที่เป็น automate โดยที่บริษัทผู้พัฒนาเนี่ย37 Signal เนี่ยนะครับเขาไปบอกว่าเขาใส่ integrate กับ proxy ตัวหนึ่ง web server ตัวหนึ่งชื่อ Kamal เขาทำให้เองนะครับ โดยที่เขาบอกว่าเขาจะ Kubernetes ออกไป เขาจะพยายามตัด Kubernetes ออกไปเป็นดราม่าอีกอันหนึ่งในโลกไอทีเหมือนกันที่ปีที่ผ่านมา
ตัด Kubernetes ออกไป
ใช่
อ่าครับ
คือเลิกใช้กู
ใช่ เขาบอกว่า เฮ้ย แอปทั่วไปเนี่ย ไม่ต้องใช้ Kube หรอก คุณอยากได้ความ nice บางอย่างของ Kube แต่ว่าคุณแบบว่าวุ่นวายเขาเกรงว่ามันวุ่นวายเกินไป เขาบอกว่าเขา integrate กับเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งชื่อ Kamal ขึ้นมา แล้วก็ คุณสามารถ deploy พอ deploy แอปเสร็จปุ๊บเวอร์ชันใหม่ปุ๊บ แล้วมันจะสวิตช์ให้เองอัตโนมัติ โดยที่เขา integrate เข้าไป
ทำ blueprint ได้อะไร
อะไรอย่างนั้นซึ่งก็คล้ายๆ Kube ซึ่ง Kube มันทำไม
สเกลได้ไหมครับ
นั่นแหละสิก็จะเป็นประเด็นหนึ่งอยู่นะครับ
แต่ผมว่าน่าสนใจนะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ มันจะเริ่มนำเสนอ process การ deploy เข้ามาในตัว framework มากขึ้น หลายๆตัวเริ่มแบบว่าสามารถแบบว่า สั่ง deploy ได้ในตัวเองเลยอะครับ
ใช่ก็เป็นอย่างหนึ่งเริ่ม integrate กับแอป คือเมื่อก่อนเนี่ย เว็บเซิร์ฟเวอร์ในตัวก็จะเป็น dev server ถ้าใช้คำขำได้ เวลาเรา run เนี่ยก็จะมีคำเตือนหลอกว่าอย่าขึ้น production ด้วยตัวนี้นะ มันแย่มากเลยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งบางทีมีเรื่อง security ด้วย เพราะว่ามันขึ้นแต่
ใช่
ครับก็อันตรายมาก ใคร
มันต้อง handling ก่อน
ใช่ใช่
ก็ตั้งแต่ user ที่ใช้ run สิทธิ์ในการเข้าถึงไฟล์อะไรพวกนี้ครับต้อง
ใครบางอาจไปเปิด flag debug เอาไว้แล้วขึ้น production ก็จะมีคนมีทีมของเติ้งมา <laughs> สะกิด ทำอะไรไปเนี่ยพ่อหนุ่ม
พูดถึงเรื่องที่เขามาแทน Kube อะครับอันนี้เขา เรียกว่า run ในระดับ process เลยใช่ไหมครับแบบเตรียม library เลยให้ด้วยหรือเปล่าฮะ
เออก็อย่าง Kube เนี่ยคือเอาเข้าจริงแล้ว Kube เนี่ย element หนึ่งก้อนหนึ่งที่ใหญ่ๆมากก็คือไอ้พวก ingress
อ่า
ที่เป็นที่เอาเข้าจริงแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละเพราะว่า ingress ยี่ห้อดังกันหนึ่งก็คือเป็น Nginx เอง ที่เป็น ingress ที่ยี่ห้อดัง แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือ คนทั่วไปไม่ต้องการ Kube ขนาดเขาจะเคลมนะครับถึงเขาเคลมก็คือคนทั่วไปไม่อยาก Kube ในขนาดนั้น แต่ว่าเขาอยากได้เว็บเซิร์ฟเวอร์ ที่ automate เชื่อมกับ deployment คือใน Kube เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราใส่ deployment ไปเราแก้โค้ดปุ๊บเราแก้ deployment เราแก้ deployment เนี่ยมัน auto มาก ก็คือ deployment ใหม่เราได้แอปใหม่แล้วแอปเวอร์ชันใหม่ แล้วมันก็ health check health check แล้วมันก็ไปบอก Kube ไปบอกingress ข้างบนว่า
ใช่
พร้อมแล้วจ้า ย้าย traffic มาทางนี้เลยของเดิมทิ้งได้แล้วเราค่อยปิดไปใช่ไหมครับ เราอยากได้อย่างนี้ ผมก็อยากได้อย่างนี้ ผมช่วงหลังเนี่ยพอผมจะหนีจากความวุ่นวายเนี่ย บางทีผมหนีไปใช้Nginx บนเครื่องเลย กับ Docker Compose คือแอปมันน้อยแอปมันเล็กนะครับ ไม่ต้องการสเกลในขณะที่ไม่ต้องการสเกลเนี่ย แต่ว่ามันมีจังหวะที่อยาก deploy โดยไม่ down อ่ะ เออ แล้วมันทำไม่ได้ เออ คือมันก็ Docker Compose down Docker Compose up ไปเลยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็ไม่ยาวมากนะ แต่ว่าบางทีเราไม่อยากได้อะเราอยากให้มันขึ้นไปเลย ซึ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เรา suffer เราก็คิดถึง Kube เออว่าเฮ้ยถ้า Kube ก็แก้ deployment เราก็ init serve ขึ้นไปก็เสร็จแล้ว
เพราะนั้นจะมีสองมุมในมุมของการเข้าถึงแอป ก็คือเป็น ingress แต่อีกมุมนึงคือการ run แอป ถ้าเรา run บน Kube กับว่า run บน Kube ก็จะต่างนิดนึง ที่ว่าถ้าเรา run บน Kube มันก็จะเรียกว่า build image ที่มันมี library มีอะไรพร้อมแล้ว แต่นี่คืออาจจะยังไม่ได้มี library
เออพวกนี้เขาใช้ Docker เหมือนกันแหละครับ เป็น base ข้างในเหมือนกัน แต่ว่าเขาใช้ Docker โดยที่เขาบอกว่า โดยที่จังหวะที่มันพร้อม จังหวะที่แอปใหม่ขึ้นมาพร้อมเนี่ย เราก็เลี้ยวไปให้ ถ้าคุณเข้าจากโดเมนข้างหน้าเนี่ย คุณก็เห็นเวอร์ชันใหม่เลย
โอเค
โดยที่ user ไม่ต้องมานั่งดู อย่างถ้าผมรัน Docker Compose เองของผมคนเดียวเงี้ยผม down ไปเงี้ยครับ มันก็จังหวะนั้นจะมีคนเข้าเยอะ <laughs> เร็วทำอะไรทำอะไรทำไมแอปนี้ down อีกแล้วอะไรเงี้ยครับว่าเออผมก็ต้องแบบไปหลบหลบบางทีหลบหลบไปแอบ deploy ตอนกลางคืน ก็ยังตามมาใช้กันตอนกลางคืน คือแบบว่ามีไม่นอนกันแล้วครับอะไรเงี้ย เราไปเรื่องคลิปที่สองของเราที่เป็นยอดนิยมนะครับ ปีนี้เป็นปีแห่ง AI นะครับ เราคุยกันเรื่อง AI กันจน ผมว่าเริ่มเอียนๆนิดนึง <laughs> นะครับแต่ว่าเป็นคลิปเรื่องที่บอกว่า Gemini กับ ChatGPT อะไรดีกว่ากันนะครับ ซึ่งเปลี่ยนไปเยอะมากแล้ว เราผ่านมาหลายเดือน มันเปลี่ยนทุกเดือนเลย
ล่าสุดที่เราคุยกันนี่จะเป็นตัว4O ป่ะครับ GPT 4o ที่เพิ่งออกอันนั้นล่าสุดมาคลิปล่าสุดเราคุยกันเรื่องนั้น
ตอนนั้นมี 4 แล้ว 4o น่าจะมาแล้ว แต่ว่าพอ 4o เนี่ย Gemini ก็ปวดก็ไปแล้วหลายเวอร์ชันครับ Gemini เนี่ยไปถึง 1.5 ตัวถ้าดูตัวโมเดลเฉยนะครับ ไปถึง 1.5 แล้วก็ขีด 002 คือก็งงๆว่าทำไมไม่ผมไม่ใส่ 1.6 ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเป็น 1.5 002 นะครับ ส่วน 4o เนี่ยส่วน ChatGPT เนี่ยก็เริ่มถ้าใครใช้ตัวฟรีตอนนี้ จะได้ GPT 4o mini
อ่า
แล้ว
จำกัด
จริงๆแล้วปีนี้เนี่ยผลทดสอบหลายตัวดีกว่าตัวเดิม แต่ว่าเขาบอกว่ามันก็มีคนทดสอบแล้วก็ถกเถียงกันนะครับว่า บางเคสเนี่ย ตอนทดสอบดีกว่า แต่ว่าตอน real world อาจจะแย่กว่าอะไรเงี้ยครับเป็นต้นนะครับ อย่างในตอนนี้เนี่ย วงการก็เปลี่ยนพัฒนาไปเลยผมเข้าใจว่าคนไทยใช้ Claude มากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ผมก็ชอบใช้ Claude ผมว่ามันตอบได้ค่อนข้างเป็นทางการ ถ้าสมมติว่าเทียบกันก็คือChatGPT จะก็แค่เหมือนคุยกับเพื่อนแต่ที่ว่ามันจะ เหมือนกับว่า list มาหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้นะ แต่เท่าที่ใช้มาบ่อยๆเนี่ยจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือตอบให้ไม่ทางการไม่ได้ คือแบบว่าอยากได้สั้นๆเนี่ยไม่ได้เราตอบยาว
ของ Gemini
ๆของ
Claude ครับ
ของ Claude อ่า
Anthropic ครับผม Gemini นี่ผมจะเจอปัญหานิดนึงก็คือเวลาใส่ input ไปเยอะๆอย่างเงี้ยครับเวลาต้องการให้สรุปให้ครับ จะไป trigger เอา safety อันนี้ต้อง to be fair ก็คือผมใช้ Gemini ตัวหลัก เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะเจอบ่อยแล้วก็บอกว่า ซึ่งก็จะเลี่ยงไปแอบใช้ API ผ่าน API เพราะ API มันสามารถ disable safety ได้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมให้สรุปเอกสารให้สรุป log ให้เนี่ยแหละ ไม่มีทำระเบิดไม่มีอะไรทั้งนั้น จะมาห้ามผมทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับจริงๆก็เป็นข้อสงสัยนะว่าทำไม พอถ้าเกิดเราใช้สำเร็จรูปอะครับมันจะมี safety มีอะไรใช่ป่ะผมสงสัยเอ๊ะทำไมเขาไม่ deploy safety ตรงนั้นด้วย
ต้องพูดใหม่ว่าเขาแจกโมดูล safety นะครับ อย่างพวกFacebook Meta เนี่ยครับเวลาเขาแจกโมเดลนะครับก็แจกโมเดลเต็ม ซึ่งไม่มี safety อะไรแล้วแจกโมเดล safety ให้ด้วย ซึ่งมันเป็นความรับผิดชอบของคนที่เอาไปประกอบจนเป็นแชทนะครับว่าคนจะใช้อะไรบ้าง ซึ่งในแง่นี้เนี่ยถ้าผมมองว่าถ้าเราใช้คนภายในที่เรารู้จักคนอยู่แล้ว user มีตัวตนทั้งหมดเช่นว่าสมมติ user เป็นพนักงานในบริษัทมี logging หมด ไม่ปิด safety ก็ไม่แปลกอะไร นะครับโอเคแต่ถ้าคุณจะเอาไปใช้กับ support หน้าเว็บ ซึ่งมันจะมีคนมาคุยแปลกๆได้โอเคอันนี้ต้องดูดีๆเราจะต้องใส่ safeguard ในขวาซ้ายขวาหน้าหลัง คุยเล่นนอกเรื่องยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ผมว่าอย่างน้อยผ่าน API มันต้องยังไงต้องมีบัตรเครดิตแล้วมันก็ยืนยันตัวตนได้ในระดับหนึง
รวมถึง อืมครับรวมถึงที่ผมเห็นจะมีเคสที่แบบว่าตอนนี้มีเรียกว่ามี third party เจ้าอื่นอะที่ไปใช้มาต่อกับ ChatGPT มาต่อกับ Gemini อะไรเงี้ยครับเพื่อมาเรียกว่ามา enhance ความสามารถของ Product เขาซึ่งพวกเนี้ยก็มักจะไม่ได้ปิด safety ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของการ develop ด้วยว่าถ้าเกิดเราเปิด safety แล้วบางทีฟีเจอร์มันบางตัวมันติดอะไรเงี้ยครับก็จะได้เรียกว่าใช้งานได้เต็มที่แล้วก็พัฒนาร่วมกันได้เร็วขึ้น
ความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่เราเจอในช่วงปีผ่านมาเนี่ยครับก็คือ ตอนต้นปีที่เราคุยกันเนี่ย ตัวที่เก่งมากๆเนี่ยจะไป closed source หมด ทั้งอย่าง Claude ก็เป็นตัวหนึ่ง Gemini ก็เป็นตัวหนึ่ง ChatGPT ก็เป็นตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เราความเก่งกาจใกล้เคียงกัน แต่ในพอผ่านมาหลายเดือนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีoption ที่จะใกล้เคียงให้องค์กรสามารถ deploy ได้ในตัวเองแล้ว ก็คือโมเดล Llama 405B ซึ่งก็คือ 405,000 ล้านพารามิเตอร์โหลดได้ deploy ในองค์กรได้ ถ้าการ์ดจอแรมใหญ่พอ
อ่า
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่แค่ไหนก็คือเวลาบอกว่า 400 ก็คือ 405B เนี่ยครับ1พารามิเตอร์เนี่ยกิน2ไบต์
อ่า
โดยมาตรฐานคือเขาจะเป็น floating point 16 FP 16อะครับ
ครับ
FP 16 ก็คือ1 1 1 1พารามิเตอร์1ตัวเลขเนี่ย1 1พารามิเตอร์เนี่ยกิน2ไบต์เพราะฉะนั้นแล้วไฟล์พารามิเตอร์ของ 4.05B เนี่ยก็จะกินพื้นที่ประมาณ800กิกะไบต์
อ่าครับ
ครับ800กิกะไบต์เนี่ยก็เทียบตรงๆก็คือแรมของการ์ดจอต้องเกิน800กิกะไบต์
ตัว Mac M4 กดสเปคสุดได้ประมาณ 128
128
ประมาณแค่
อ่า
8
เนื่องจากว่าอย่าง NVIDIA เนี่ยครับชิป H100 A100 เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยจริงๆเขาไม่รุ่นใหญ่พิเศษนะแต่ว่ารุ่นใหญ่ปกติเนี่ยที่เราเจอบ่อยๆตามคลาวด์เนี่ยครับจะเป็นแรม80กิก
ครับ
แรม80กิกก็ต้องเปิดประมาณ10ใบ
อ่า
ให้ใบเดียวก็หายากนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวว่าหายาก หาไม่ยากถ้ามีตังค์
โอเค จะว่าอย่างนั้นก็ได้
สูบเร็วอยู่ครับ
ถ้าไม่กล้าผูกบัตรเครดิตตัวเองแล้วกดติดเครื่อง ไม่ครับอันนี้หายากอันนี้เราเล่นครับความจริงหายากคือต่อให้มีผูกบัตรเครดิตไปเนี่ยครับแล้วเราไปเปิดคลาวด์เล่นๆเนี่ยครับแล้วไปกดเนี่ยครับ มันไม่ให้เขาไม่ให้ run นะ
นะ
ต้องขอโควต้า
ใช่มันจะมีโควต้าอยู่
ใช่ใช่ใช่คือการ์ดจอรุ่นเก่าๆ T4 อะไรเงี้ยขอกดได้เลยครับไม่ได้มีประเด็นอะไร
หมายถึงกดหลายใบ
ใช่ใช่ เขาคือลูกค้าแบบ tier เริ่มต้นเนี่ยครับ กดไม่ขึ้น คือบางที่อาจจะให้กดแค่ใบเดียว
อ่า
กด2ใบอะไรครับแต่10ใบไม่ขึ้นแน่นอนเรื่องต่อไปนะครับ คลิปที่3ที่เรามีคนดูกันเยอะนะครับคือเรื่อง Open Source นะครับผมว่า Open Source เนี่ยก็ยังเป็นประเด็นหนึ่งที่องค์กรอยากใช้งานมีคนอยากใช้งานเยอะเพราะว่าเป็น alternative ที่ดีนะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยก็ใช้ระบบ ใครหลายคนใช้ GitHub อยู่แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยใช้ Gitea นะครับในการ deploy code นะครับ
ผมว่ามันใช้ดีใช้ได้เลยนะ
ใช่นะครับมันยัง มีจุดที่ไม่สวยอยู่หลายอย่าง อย่างจุดที่ผม ลำหงุดหงิดนิดหน่อยก็คือเช่นว่าตัว render notebook เมื่อกี้ที่เล่าไป คือเวลาเรา เช็คอินไฟล์ ipynb นะครับมันไม่ render
ไม่ render
คือมันขึ้นเป็น JSON เลย
อ้าวเหรอครับ
ใช่ใช่ซึ่งถ้าเทียบกับ GitHub เนี่ยครับเวลาเราอัปโหลดพวกนี้ไปเนี่ยแล้วเรา run อะไรเนี่ยมัน render มาแบบสวยงาม
ใช่ใช่ครับ GitHub มันจะนั่นให้
ครับก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบว่า ยังเศร้าๆอยู่นิดหนึ่งครับผมแต่ว่า Open Source Alternative เนี่ยผมว่าช่วงหลังก็strong ขึ้นมาก ในหลายองค์กร
มันเก่งขึ้นเรื่อยๆซอฟต์แวร์ที่เป็นแบบ
เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
commercial ก็ต้องแบบ ถีบตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะ
ซึ่งให้ในแง่ของการดูแลเนี่ยครับเวลาน้องๆเล็กประเด็นขึ้นมาว่าเอ้ยพี่ดิวครับมีอันนั้นพังในนี่หน่อย ก็อยากไปซื้อ <laughs> อยากใช้เงินแก้ปัญหาอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าโอเคเราในแง่ที่เรามีประสบการณ์ในการ support ด้วยก็เป็นเรื่องที่ดี
ถ้าเป็น Open Source เนี่ยเราไม่ได้ ไม่ใช้ support ครับยังไงก็ต้องมาใช้แรงงานคน อยู่ดีต้องมีคนที่เข้าใจ product ตัวนั้นแล้วทำมันได้ แล้วทำมันได้
เพราะอย่างทีมของมิกเองก็เป็นทีมที่เอา Open Source มาพัฒนาเพื่อต่อเพื่อให้ Production Ready แล้วเราในแง่หนึ่งก็คือเรามีความสามารถในการ support ของพวกนี้ด้วย
จริงๆ Open Source ก็มันก็มีข้อดีแล้วในการใช้งานนะแต่ว่าถ้ายิ่งมันซับซ้อนมากๆเนี่ยครับถ้ายิ่งมันมีความเรียกว่ามันมีความซับซ้อนของ layer มากๆขึ้นอะไรเงี้ยแล้ว ถ้าเกิดว่าถึงจุดหนึ่งที่เราดูไม่พอครับมันจะเกิดความเสี่ยงไหมว่าเอ้เรา เวลาใช้งานแล้วเกิดปัญหาอะไรเงี้ยครับ
ในแง่นี้ผมว่าคำว่า Open Source หรือไม่ Open Source เนี่ย ตัดออกไปก่อน แต่ว่าเรา บอกว่าเรามี support เนี่ยดีเสมอ
อ่า
แม้จะใช้ Open Source นะแม้ใช้ Open Source เนี่ยแต่ว่าคือเป็นเหตุผลว่าเฮ้ย ซอฟต์แวร์หลายตัวเนี่ยครับ เราไปโหลดมาใช้หน้าเว็บเขาก็ได้หลายบริษัทให้ทำอย่างนั้น
อ่า
แต่ว่าราคาซื้อ license เนี่ยแพงมาก อาจจะไม่แพงว่าอาจจะถูกกว่าคู่แข่งหรืออะไรเงี้ยไม่แต่ว่าอยู่ใน range เดียวกันกับบริษัทที่ซอฟต์แวร์ที่ปิดซอร์ส แต่หลายทีผมก็เชียร์ว่าถ้าใช้ production เนี่ยถ้าซีเรียสเรื่อง downtime หรืออะไรเงี้ยครับหรือว่ามีเริ่มรับผิดชอบเนี่ยซื้อเถอะ คือบริษัทที่เขา support ดีๆเนี่ยก็ดีมากจริงๆ ครับ ก็ช่วยได้เยอะมากทีมเติ้งก็จะดูซอฟต์แวร์หลายตัว
ครับ
ซึ่งลูกค้าบางทีก็ใช้งานอยู่แล้ว
ครับ
ต่อให้ไม่ใช้งาน feature ที่เขาเพาะไว้เป็นเวอร์ชัน commercial เลยเนี่ยครับหลายทีการแค่เรามีปัญหาเราเปิด ticket ได้เมลไปหา support แล้วเขาตอบกลับมา
อ่า
แล้วเขา ซึ่งหลายทีเนี่ยก็คือเป็น bug
ใช่
บางทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราหาไม่เจอหรือใช้ไม่เป็นซึ่งใช้ไม่เป็นเนี่ยบางทีเขาก็ตอบมาให้นะ
อ่า
หลายจำนวนมากเขาตอบมาให้ตอบเร็วด้วย support layer 2เขาไปนั่งดูเอ้ยคุณทำผิด config บรรทัดนี้สิจบแล้ว อันนี้เป็นความผิดเราแต่ว่าเขาช่วยให้เขาช่วย ก็ซึ้งเขามากหรือบางทีเนี่ยไม่ใช่ความผิดเราเลย เราทำทุกอย่างถูกแล้วมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเขาบอกว่าอ๋อ เจอแล้วขอบคุณที่รายงานรอ release หน้าอีก2 อาทิตย์
อ่า
เดี๋ยวเขาจะแก้ให้
อ่า
มันดีมาก การที่เรา access พวกนี้ได้เทียบกับการที่เราทำอย่างเดียวกันแล้วเราไป ฝั่งไว้ตอน ตรง log ให้เรียบร้อยแล้วก็พี่ช่วยดูให้ผมได้เลยครับ เออพี่ช่วยเข้ามาดูให้ผมหน่อยครับพี่ผมอันนี้ทำ patch ได้ด้วย
ครับ
พี่ช่วยรับ patch ผมที
ให้เรารับได้ด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็ในแง่ของการเป็นอาสาเนี่ย เราก็ไม่สามารถไปบีบคั้นเขาได้
อ่า
เพราะว่า ต่อให้เราทำ patch ให้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องรีวิวอยู่ดี
อ่าใช่
มันก็
ไปรอคิวรีวิว
ใช่ มันก็ไม่ใช่แบบอะไรบอกว่า เราจะไปเซฟ ตัวเขาได้ว่าทำ patch ให้แล้วคุณต้องแก้ให้เลยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็มี process ของมันอยู่ ครับ
แล้วระหว่างเราทำ patch อาจจะต้องมี workaround ด้วย ซึ่ง workaround เขาก็ไม่ได้ช่วยเพราะเขาบอกว่าเออยังไงนะเขาก็หน้าที่เขาก็ทำ patch ให้ไปแบบนั้น
ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นว่า ในโลก Open Source เนี่ยการถึงแม้เราจะใช้ Open Source ช่วยมากมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าการที่เรามี support
พออ่าครับมีเปิดมี knowledge ให้
ใช่ครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมคลิปต่อไปครับที่เราคุยกันนะครับ จริงๆสองคลิปสุดท้ายเนี่ยเราคุยกันรวมๆเลยกันนะครับ ว่าธีมยังคงเป็น AI อยู่ และก็เชื่อว่าปีหน้าเราก็ยังได้คุยกันต่อไป ในแง่นี้เนี่ยผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการ deployment ละ
อืม
ฮะเพราะว่า use case เริ่มชัด นะครับคือพอตอน ถ้าย้อนไปเนี่ยก็คือปลายปี 2022 เราเห็น ChatGPT รอบแรกใช่ปะ เราเห็น ChatGPT รอบแรก 2022 2023 เนี่ย เรานั่งตื่นเต้นว่า GPT จะเรามี AI อย่าง GPT อะเราจะทำอะไรได้บ้าง ความเปลี่ยนแปลงจำนวนมากก็คือเรานั่งหา นะครับ อย่างถ้าเราได้ดูก็คือเอา ChatGPT ไปเชื่อมกับฟังก์ชันในหลังบ้าน
ครับ
ให้มัน call ฟังก์ชัน ให้มัน search หาข้อมูลได้ ให้มันเรียกฟังให้มันได้ tool ภายในองค์กรได้
ครับเชื่อมกับอีเมลเชื่อมกับ Calendar
พอนิ่งๆแล้ว พอเราทำได้อย่างเงี้ยผมว่าช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มนิ่งๆแล้วกระบวนการ search เริ่มปรับปรุงได้ดีขึ้น มีเทคนิคการ search ใหม่ๆที่เหมือนคน search มากขึ้น ที่เหมือนคนได้อ่านเอกสารทั้งหมดแล้วไปเจอจริงๆมากขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราปี 2024 เนี่ยผมมองว่าเป็นการ เรามีเครื่องมือที่ดีพอสมควร ขีดจำกัดต่างๆเริ่มหายไป ภาษาไทยที่ตอนแรกบอกว่าดีมั่งไม่ดีมั่งอะไรครับเริ่มหายไป อย่าง GPT เนี่ยก็คือค่าโทเค็นในภาษาไทยเริ่มใกล้เคียงภาษาอังกฤษมากขึ้น ก็ nice มากนะครับ แต่ก็พอกลายว่าเราหลายหลายองค์กรเนี่ยเริ่ม deploy อยู่แล้ว แต่ว่า use case จะไม่ตรง อย่างมีแบบว่า อย่างเมื่อก่อนเราบอกว่า เล่าให้ฟังก็คือ อย่างเช่นว่าเมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าเรามีเอกสารในองค์กรอยากเทเข้าไปเลย อยากเทเข้าไปเลย แล้วก็นั่งคุยกับมัน แต่เราพบว่าบางทีเนี่ย รูปแบบอาจจะเป็นไม่เป็นอย่างนั้น
หมายถึงว่าได้ก็จริงแต่อาจจะประสิทธิภาพไม่ถูกใจ
เราไม่ได้ใช้อย่างนั้น
อ่า
เราไม่ได้อยากคุยกับเอกสารเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ
ผมเล่าให้ฟังว่าอย่างใน MFEC เนี่ย ตัวที่คนใช้เยอะที่สุดตัวหนึ่งคือสมุดประชุม
อืม
นี่เลยคือใช้ ChatGPT ไม่ใช้ ChatGPT ไม่เลย โยนไฟล์เสียงลงไป แล้วบอกว่าอยากได้ สองย่อหน้าว่าเราคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
ครับจริงๆการอัดเสียงเราไปนั่งฟังนะเป็นอะไรที่ใช้เวลามากนะครับเพราะว่าประชุม2
นะ
ชั่วโมงก็ต้องไปนั่งฟัง2 ชั่วโมง
เรื่องบางทีเราอยากฟังนะ แต่ว่าบางทีเรามีไฟล์20ไฟล์นะครับ ถ้าเรามีสองย่อหน้าให้เลื่อนทีละไฟล์ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันเร็วกว่า
มันเร็วกว่า
หรือถ้าเกิดเขาแปลงเป็น speech to text มาให้เลยอย่างเงี้ยมันก็จะ
คือเป็นโปรเจกต์นี้แหละ เราประชุมโปรเจกต์นี้10รอบแล้วในช่วง2เดือนที่ผ่านมา แล้วแบบ ไอ้สเปคข้อนี้เราไปคุยกันวันไหนวะ
โหถ้าไม่มีนี่คือต้องมานั่งไล่ไปเสียง บางทีกอเกินอีก
ใช่คืออย่างน้อยที่สุดเรารู้เลยว่าประชุมครั้งนี้เราจำไม่ได้หรอก แต่ว่ามันประชุม2สัปดาห์ที่แล้ว อันอยู่อันนี้แหละสรุปเห็นเลยว่ามีเรื่องนี้ อาจจะไม่มีรายละเอียด แต่ว่าเรื่องนี้เราคุยเรื่องนี้แน่ๆแค่นี้ครับก็เป็น use case หนึ่งที่คนอื่นเขาใช้เยอะ หรือว่าบางทีเราบอกว่าเราไม่อยากคุยกับเอกสารจำนวนมากๆ เราอยากสรุปเอกสารฉบับนี้ เนี่ยมีเอกสารรายงานฉบับนี้ที่ยาว800หน้า เราอยากได้แค่สรุปอันนี้เลย ว่าเราหรือว่าอยากตอบคำถามกับเรื่องนี้อันเดียวแล้วก็ตอบเด็ก เราอยากเช็ค อยากเช็คว่าประเด็นนี้อยู่หน้าไหน สี่คำถามต่อไปนี้จบเราก็ปิดไปเลย อย่างนี้นะครับ ก็เป็น use case หนึ่งที่เราโพสเราใช้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ
ผมรู้สึกนี้เราไม่ต้องเข้าประชุมก็ได้ป่ะครับเข้าประชุมแล้วก็ให้คนสรุปมาให้
ก็อย่าง Microsoft Copilot เนี่ยครับก็มีฟีเจอร์นี้ มีฟีเจอร์ ไม่เข้าร่วมไม่บอกดิมี yes no tentative ใช่ป่ะ แต่ถ้าใครซื้อแพ็กเกจ Copilot น่าจะได้มั้งครับ ที่มีของกด follow เอา ของกด follow ก็คือบอกว่า ไม่เข้านะ แต่ว่าสรุปมาให้หน่อย
อ่า
ก็คือจะเห็นแชทแล้วก็เห็นสรุปประชุมเหมือนของอันนั้น
follow ก็คือยังติดตามความเคลื่อนไหวในประชุมนี้อยู่แต่เราไม่เข้าแต่ให้สรุปมาให้
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าปีหน้าเนี่ยในแง่ของ AI เนี่ยก็คือเรา สำรวจเทคโนโลยีแล้ว สำรวจ use case แล้ว ก็ปีหน้าอาจจะเราอาจจะเห็นเริ่มเห็น deployment แล้ว
ผมว่าเราจะเริ่มเห็น AI ที่ integrate เข้ากับ Product ดั้งเดิม ชัดเจนขึ้นว่ามันมีฟีเจอร์ AI เพิ่มขึ้นมานะประมาณนั้นแล้วก็เนี่ยแหละผมว่าเริ่มเป็นของจริงแล้ว
ก็เป็นสิ่งที่เราจะเตรียมมาดูกันในอีกสักครึ่งปีข้างหน้านะครับ มาดูกันว่าเราจะเห็นแนวโน้มนี้จริงหรือไม่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรายการ Tech Forward มาตลอดปีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ในปีนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ